สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง lirinnnfc กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้อยู่ใน game Heartopia ค่ะ วันนี้นะคะตาม thumbnail ที่ทุกคนเห็นกันเลยนะคะ ก็คือลิจะมาสอนทุกคนนะคะ ปั๊มแต้มเหรียญโทเค็นกิจกรรมอีเวนต์ฤดูหนาวกันค่ะ ก็คือทุกคนจะทราบกันดีใช่ไหมคะว่าในอีเวนต์นี้นะคะ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าน้องอาซูคนนี้เนาะเขานะคะจะเป็นหัวใจหลักในการที่เราจะต้องมาซื้อขายของกับน้องนะคะ รวมถึงได้นำทั้งเฟอร์นิเจอร์ เสื้อผ้าแล้วก็ของแต่งบ้านต่างๆเนี่ยเข้ามามากมายเลยค่ะ ทั้งนี้นะมันก็จะมีพวกรายวันเนาะไอ้รายวันตรงเนี้ยมันก็จะรีฟรีทุกวันวันละครั้ง ถ้าใครมีเหรียญทองเยอะๆ ก็ refresh ได้เรื่อยๆ อย่างไม่มีขีดจำกัดเลย แต่มันจะแพงขึ้นนะนะ แล้วก็ในส่วนของประจำนะคะคำว่าประจำก็คือจนกว่าจะหมดกิจกรรมก็ สี่สิบ วันนี้นะ ก็จะมีให้แลกก็มีรถนะคะ มอเตอร์ไซค์จักรยาน รวมถึง emote ท่าเต้นต่างๆ เป็นต้นนั่นเองนะคะทุกคน วันนี้นะคะลิจะมาบอกทุกคนว่าทำยังไงให้เราได้แต้มซื้อรถคันนี้ให้ไวที่สุดนะ เพราะว่าคิดว่ามันก็คงจะคุ้มค่าที่สุดแล้วล่ะค่ะ คือ แปดหมื่น ซื้อทีเดียวตุ้ม ไม่ต้องมานั่งเก็บแบบเงินก้อนใหญ่ๆอีกนะคะ ก็คือซื้อตุ้มเดียวไปเลยในวันสองวันแรก เริ่มจากในกิจกรรมนี้นะคะ เขาจะมีพวกฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่าร้านรับฝากขายนะคะ และ ร้านรับหิ้วนะคะ ซึ่งไอตัวนี้นะคะ ร้านฝากขายและร้านรับหิ้วเนี่ยจะไปอยู่ในหมวดของเพื่อน เพื่อนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้อง add ด้วยนะ ไม่จำเป็นจะต้อง add เพื่อนกันนะคะ เราสามารถกดรูปสัญลักษณ์คนซ้ายและขวานะคะ ซึ่งจะเป็นรูปถือแท็กราคาถือตะกร้าขายของเนี่ยบนหัวคนในเซิร์ฟเวอร์ของเราได้ทุกคน แต่ว่าเนื่องจากว่าเกมเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ add เขาเนี่ยนะคะ มันจะเป็นภาษาต่างประเทศแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นฟอนต์ที่คุยกันรู้เรื่องขึ้นมาแบบนี้เนาะว่าเป็นเพื่อนกันแล้วอย่างนี้นะคะทำให้ยังไงซะคุณก็ต้อง add เพื่อนกันอยู่ดี ซึ่งถ้าการ add เพื่อนเนี่ยมันก็จะเสียดาวมงดาวม่วง อันนั้นก็แล้วแต่คุณเลยที่พูดถึงว่าในกรณีที่ถ้าเกิดเรามีกลุ่มเพื่อนล่ะอ่าอย่างลิเนี่ยมีกลุ่มเพื่อนมีกลุ่มคนดูเป็นเพื่อนกันใน Heartopia เนี่ยมันก็จะง่ายหน่อยนะคะ ก็คือฟีเจอร์นี้นะคะ มันก็จะทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้นในการที่ทำให้เราปั๊มแต้มตรงนี้ได้และอยากให้ทุกคนมาดูตัวอย่างนะคะ ที่คำว่าร้านรับฝากขายนะคะ ไอ้ร้านฝากขายเนี่ยมันจะมี pop-up ด้านซ้ายมือขึ้นมาตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ ด้าน pop-up ตรงนี้นะ น้องอาซูจะโผล่ขึ้นมาแล้วบอกว่าเพื่อนคนนี้นะคะ รับ ฝากขายกาแฟนะคะ กาแฟแก้วน้ำแข็งกับ Red King Cap นั่นเองนะคะ ที่เป็นของแฟชั่นฤดูหนาว รับฝากขาย สอง อย่างนี้นะคะ ในวงเงินสัปดาห์ หมื่น โทเค็นนั่นเอง ซึ่งลิต้องบอกตรงนี้ก่อนนะ หมื่น โทเค็นที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะ คือราคาดั้งเดิมที่ยังไม่ได้คูณสองนะคะ การขายกับเพื่อนข้อดีก็คือทุกคนจะได้คูณสองทั้งหมดเลยนะคะ อ่าแปลว่าถ้าเกิดเราขายให้เพื่อนคนนี้จนเต็มวงเงินสัปดาห์ครบ หนึ่งหมื่น เราจะได้เงินทั้งสิ้น สองหมื่น แต้มโทเค็นนั่นเองทุกคนไม่น่าจะงงเนาะอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าขายหมดแล้วนะคะอย่างเนี่ยคนที่ขายหมดแล้วน้องเป็ดนี่นะคะมันจะขึ้นล็อกเลยคือเมื่อไหร่ที่คุณซื้อขายกับเพื่อนคนไหนจนวงเงินเต็ม หนึ่งหมื่น แล้วคุณได้ สองหมื่น เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะกดขายกับเพื่อนคนนั้นๆไม่ได้อีกเลยหนึ่งสัปดาห์นะมันจะขึ้นบอกเลยว่าขีดจำกัดรับฝากขายแล้วทุกวันเสาร์จะ refresh จำนวนรับฝากขายเป็นต้นนะคะแบบนี้เลยนะคะทุกคนในหมวดรับฝากขายนะคะข้อเสียก็คือเพื่อนคนที่รับซื้อเราไปเนี่ยนะคะเขาจะเสีย stamina สามสิบแต้มอ่าเพื่อนที่รับซื้อเราเนี่ยจะเสีย stamina สามสิบแต่เพื่อนจะไม่เสียเงินไม่เสียอะไรเลยนะคะทุกคนแค่เสียแค่ stamina ซึ่งในหมวดรับหิ้วนะคะอันเนี้ยเพื่อนก็จะเสีย stamina ด้วยสามสิบก็คือไม่ว่าเราจะทำ action อะไรกับเพื่อนเพื่อนจะเสียครั้งละสามสิบ stamina เนาะซึ่งมันเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลพอเราให้เพื่อนช่วยเหลือเนี่ยเราก็ค่อยแชร์อาหารไปให้เพื่อนนั่นเองอะไรอย่างนี้นะคะแล้วในส่วนของการรับหิ้วเนี่ยนอกจากเพื่อนเราจะเสีย stamina แล้วในส่วนของเราเองนะคะอันนี้เราก็จะเสียแต้มโทเค็นเหมือนเรามาช้อปปิ้งโดยผ่านเพื่อนให้เพื่อนมาซื้อมาให้นั่นเองทุกคนแค่นั้นเลยคิดแค่นั้นนะคะเพื่อนก็จะเสีย stamina สามสิบเหมือนเดิมแต่ว่าอยากให้ทุกคนดูตรงนี้เนาะทุกคนมาดูตรงนี้นะคะว่าในไอตรงรับฝากขายเนี่ยลีบอกว่ามันรีทุกวันเสาร์เนาะคือแต้มมันจะตัน หนึ่งหมื่น เนี่ยเจ็ดวันรีทีนึงแต่ในส่วนของรับหิ้วเนี่ยนะคะเราจะส่งคำขอได้แค่จำกัดสูงสุดแค่สามครั้งค่ะ ต่อหนึ่งสัปดาห์นะคะก็คือเขาเรียกว่า global cooldown ก็คือมันไม่ได้เจาะจงว่าเพื่อนคนนี้สามครั้งเพื่อนอีกคนนึงก็สามครั้งไม่ใช่นะมันนับรวมว่าคุณเคยส่งคำขอเนี้ยไปทั้งหมดในเจ็ดวันเนี้ยส่งไปทั้งหมดสามครั้งแล้วหรือยังคุณกดคนนี้ไปแล้วหนึ่งครั้งแล้วมากดน้องเป็ดคนนี้อีกหนึ่งครั้งอ่ะอย่างนี้นะคะมันก็จะนับเป็นสองครั้งทันทีแล้วทั้งสัปดาห์เราจะขอไม่ได้อีกเลยนะคะทุกคนเนาะอันนี้ให้เข้าใจตรงกันก่อนหลังจากที่เราปูพื้นฐานเสร็จแล้วนะคะก็มาเข้าเรื่องกันในส่วนของการปั๊มเงินนะคะที่ง่ายที่สุดนะคะทุกคนก็คือว่าให้ไปไล่ดูเลยให้ไปไล่ดูเลยค่ะว่าในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยมีเพื่อนคนไหนรับซื้ออะไรบ้างนะคะเพื่อนคนไหนรับซื้ออะไรบ้างเราก็ทำอาหารอันนั้นมาขายรีบบอกก่อนเลยนะคะว่าอาหารเป็นสิ่งที่ปั๊มเงินได้เร็วที่สุดนะเพราะว่าแพงที่สุดแล้วเราก็ทำได้มากที่สุดโดยที่เราซื้อแค่น้ำตาลไอซิ่งเท่านั้นประมาณห้าสิบขวดเราก็จะทำได้ห้าสิบรายการเนาะต่อหนึ่งวันซึ่งไอการทำน้ำตาลตรงเนี้ยเราก็ทำขายให้หมดเลยค่ะพอเราทำขายแล้วมันจะตันที่หนึ่งคน สองหมื่น ถูกไหมอ่า เราก็เปลี่ยนเพื่อนไปอีกคนนึงนะคะเราก็เปลี่ยนเพื่อนเลยว่าเพื่อนอีกคนนึงขายอะไรบ้างซึ่งนี่จะบอกก่อนว่าข้อเสียของการทำอาหารคือมันจะมี cap limit ค่ะทุกคนเนื่องจากว่าน้ำตาลไอซิ่งขายจำกัดวันละห้าสิบขวดเท่านั้นนะคะจะบอกว่างั้นก็เปลี่ยนไปขายปลาขายปูสิอะลิมองว่าปลากับปูเนี่ยมันต้องเสียเวลาในการตกปลานานแล้วก็สุ่มกว่าจะได้ก็ไม่ได้ไม่ได้คุ้มค่าเท่าไหร่นะคะมันจะมีอีกวิธีหนึ่งค่ะทุกคนอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เรามาที่น้องอาซูคนนี้นะคะคนเดิม เอ็น พี ซี คนนี้เลยเนาะแล้วไปตรงคำว่าเทศกาลแฟชั่นนะคะแล้วก็ไปคำว่าขายสิ่งของในส่วนของตรงนี้นะคะมันจะเด้งหน้าตา pop-up ขึ้นมาฝั่งซ้ายมือแบบนี้เนาะน้องอาซูเนี่ยก็จะบอกว่าราคารับซื้อสัปดาห์นี้สองเท่าเห็นไหมว่าอาซูเองก็รับซื้อสัปดาห์นี้เหมือนกันนะคะว่าสองเท่าแต่ว่าตรงนี้ทุกคนจะไม่เหมือนกันนะก็ต้องมาดูว่าของคุณเป็นอะไรของนี้เป็นแพนเค้กไอซิ่งแอปเปิลและวงเงินของ เอ็น พี ซี อะค่ะจะมากกว่าของเพื่อนในเกาะนะคะของ เอ็น พี ซี จะรับซื้อที่ ห้าหมื่น โทเค็นทุกคนต่อสัปดาห์แต่ว่ามันบอกว่าอะไรสองเท่าแปลว่าวงเงินตรงนี้มันจะคูณอีกเป็นว่าสัปดาห์หนึ่งเราจะได้กำไรมาทั้งหมดราวๆหนึ่งแสนโทเค็นเลยค่ะทุกคนเออก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากขายกับเพื่อนไม่อยากวิ่งขายกับเพื่อนแล้วคือมาดูแล้วว่าเอ้ยอาหารอันนี้เราทำได้ทำง่ายก็มาปั๊มขายกับ เอ็น พี ซี คนนี้ก็ได้เราก็จะได้เงินเหมือนกันแถมเราไม่ต้องไปเดินหาเพื่อนด้วยเหมือนกันก็ได้แต่จะบอกก่อนนะคะว่าเพื่อนบางคนนะคะรับซื้อหัวไชเท้าด้วยนะทุกคนซึ่งหัวไชเท้าเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเทมสำคัญที่ฟาร์มง่ายมากๆนะคะคือราคาต้นทุนถูกใช้เวลาปลูกก็น้อยนะคะก็ให้เราเนี่ยปั๊มปลูกปั๊มปลูกแล้ววิ่งไปหาเพื่อนที่รับซื้อหัวไชเท้าก็ได้เหมือนกันทุกคนวิธีนี้แหละเพียงแค่วันถึงสองวันนะคะคุณก็จะมีแต้มโทเค็นนะคะนำมาซื้อเจ้ารถ แปดหมื่น โทเค็นคันนี้ภายในเวลาอันสั้นแล้วก็จะทำให้เรานะคะมีเวลาไปปั๊มโทเค็นหลังจากนี้เพื่อที่จะเหมาไอเทมต่างๆหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆในร้านรายวันหรือซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อ skin บัวรดน้ำแล้วก็ซื้อจักรยานได้แล้วค่ะทุกคนแค่นี้เลยง่ายมากๆนี่คือเทคนิคดีๆที่ลิ้นจะนำมาฝากทุกคนนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งที่จะบอกในส่วนของการที่รับหิ้วเนี่ยนะที่น้องอาซูนะคะจะมีหมวดคำว่ารับหิ้วนักพัฒนาด้วยนะจะบอกว่าในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะคะเอาเซิร์ฟเวอร์นะคะเซิร์ฟเวอร์ที่เราอยู่เนี่ยเพื่อนทั้งหมดในเซิร์ฟสิบสองหลังเนี่ยใครรับหิ้วอะไรบ้างด้วยนะคะทุกคนทำให้ช่วงนี้นะคะอาจจะมีเพื่อนที่เข้าออกเข้าออกเซิร์ฟค่อนข้างที่จะถี่หน่อยเนื่องจากว่าเขาอาจจะเข้ามาเพื่อมาดูว่าเพื่อนคนไหนรับหิ้วสินค้าตัวใดแล้วเฟอร์แบบไหนเรามีหรือยังเราสนใจหรือเปล่าก็จิ้มไปที่ไอเทมที่เราสนใจ จากนั้นมันก็จะขึ้นหน้ารูปนักพัฒนาคนนี้ค่ะ ว่าเขาคือใคร แล้วเราก็ไปหาเขาในเมืองนี่แหละได้เลยนั่นเองนะทุกคน มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆอ่าว่าเพื่อนคนในเกาะเนี่ยคนไหนมีอะไรบ้าง หนึ่งในนั้นมีเพื่อนเราหรือเปล่า เราก็ลองมาจิ้มดูตรงนี้ได้เลยนะคะลิหวังว่าทริคดีๆแบบนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ก็ลองทำตามกันดูนะะถ้าเกิดน้ำตาลไอซิ่งหมดเนี่ยก็ทำหัวไชเท้ามาขาย ถ้าเกิดทั้งเกาะไม่มีเพื่อนคนไหนรับหัวไชเท้าก็เราก็ไปหาปลามาขายก็ได้ค่ะ ไม่แน่ก็เราอาจจะรอข้ามวันสักหน่อยนึงให้ไอซิ่งมันรีก็ได้ที่มองว่าถ้าเกิดต่อให้เราขี้เกียจแค่ไหนหรือเราไม่มีเวลาแค่ไหนเนี่ยแสนหนึ่งก็ภายในเวลาสองวันก็เก็บได้นะอ่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ก็ถ้าสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจอะไรหรือพูดอะไรให้ทุกคนงงๆตรงไหนคอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยลิจะตอบทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลิด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับทิปดีๆแบบนี้ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย